สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับวันนี้ทาง oatarthomecar เรานะครับ ก็มีรถมาแนะนำคุณลูกค้าอีก 1 คันนะครับเป็นรถ Toyota LandCruiser Prado ตัว 3.0 นะครับตัว TZ ปี 2011 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3652 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับ ครอบครัวนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็น SUV ขนาดแท้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 นะครับ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็จะพาไปยลโฉมเจ้า Land Cruiser Prado ตัว 3.0 TZ คันนี้กันว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวชุดกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ถูกแบบมาให้เป็นแบบใหญ่แบบกว้างเลยนะครับ เป็นตัว แบบโครเมียมนะครับ ตัดมาในส่วนของตัวชุดไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับ เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ Parking Sensor ให้รอบคันนะครับ มีกล้อง 360 องศาให้นะครับ หรือ Bird's Eye View นะครับ พร้อมกับในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ต้องบอกว่าดูสวยเลย นะครับ เถิบมาในส่วนตัวชุดด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับอลลอยนะครับ ขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับ เดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ เป็นปี 2019 เลยนะครับ ภายในนะครับ ระบบช่วงล่างสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบโช้คถุงลมไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนตัวด้านข้างต่อมานะครับ ก็จะมีในส่วนตัวชุดกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ บันไดข้างนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับดำนะครับ ดูสวยเลยนะครับ แล้วก็ราวหลังคาสีดำเถิบมาด้านท้ายนะครับ หรือด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีในส่วนของตัวชุดก้านปัดน้ำฝนนะครับ ซ่อนหลบอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านท้าย นะครับ ตัวชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ส่วนในส่วนของตัวชุดคิ้วประตูฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบโครเมียมนะครับ ดีไซน์ดูสวยหรูเลยนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ Land Cruiser นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีในส่วนตัวระบบเซ็นเซอร์ Parking รอบคันนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านหลังอีก 4 จุด นะครับ พร้อมกับนะครับ ระบบเสริมความปลอดภัยนะครับ ก็คือกล้องมองหลัง ตัวฝาท้ายนะครับ สามารถปลดล็อกหรือล็อกผ่านตัวชุดปุ่มฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะ แยกกันตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดนะครับ กระจก นะครับ ออกมาแยกกัน ต้องบอกว่าดูสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถ SUV ขนาดแท้นะครับ ต้องบอกเลยว่าต้อง Land Cruiser Prado คันนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถบ้านแท้นะครับ คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมนะครับ maintenance นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ก็ออกรถกับทางเต็นท์โอ๊ตอาร์ตเราช่วงนี้นะครับ ทางโอ๊ตอาร์ตของเราก็มีโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง รวมไปถึงในส่วนของตัวรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ต่อมาครับ ดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ ต้องอธิบายก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ หรือเครื่องพันหรือเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ มาพร้อมกับตัวเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 172 แรงม้านะครับ ที่ประมาณ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 410 นิวตันเมตรนะครับ ที่ประมาณ 1,600 ถึงประมาณ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ หน้าตาเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางเต็นท์โอ๊ตอาร์ตของเรานะครับ ยินดีนะครับ ลงในสัญญานะครับ เช่าซื้อได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่ามีการรับประกันหลังการขายนะครับ ไม่ต้องกลัว ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในห้องผู้โดยสารเนี่ย ถูกนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ ตัดกับลายคอนโซลลายไม้นะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ มาพร้อมกับตัวชุด memory นะครับ ล็อกเบาะ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกประตูนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับต่อมานะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ตัดลูกเล่นในส่วนของตัวชุดลายไม้นะครับ หุ้มกับหนังนะครับ ก็มีปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มรับคำสั่งเสียงนะครับ รวมไปถึงปุ่ม Cruise Control นะครับ ต้องบอกว่าดูดีมากๆนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของตัวบริเวณชุดคอนโซลฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นปุ่ม Engine Start Stop หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับเถิบมาก็จะมีปุ่มนะครับพับกระจกไฟฟ้ารวมไปถึงนะครับ ที่ฉีดน้ำนะครับปรับในส่วนของตัวชุดไฟนะครับให้สว่างขึ้นแล้วก็นะครับตัวอุ่นนะครับ อุณหภูมินะครับที่พวงมาลัยนะครับต่อมา รถคันนี้นะครับ เลขกิโลเนี่ยต้องแจ้งก่อนถ้าเป็นรถยุโรปนะครับเขาจะเรียกเป็นไมล์นะครับไม่เรียกเป็นกิโลเมตรและตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 160,050 ไมล์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุด หน้าจอ นะครับเรือนไมล์เนี่ยต้องบอกว่าดูสวย ต้องบอกว่าดูคลาสสิกเลยนะครับของตัวเจ้า Land Cruiser Prado นะครับออปชั่น ผมใช้คำว่าออปชั่นว่าเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มกดนะครับดูในส่วนตัวชุดมุมอับนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมีหน้าจอแสดงมุมอับนะครับ รอบคันนะครับโดยที่กล้อง360องศาตัวนี้เห็นไหมฮะ ห
After the beep, say a command.
รือจะเป็นในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาด7นิ้วนะครับรองรับนะครับในส่วนของตัวชุดเครื่องเล่นนะครับ DVD CD นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวนะครับ มีระบบนำทาง Navigator นะครับตัวนี้ระบบนำทาง Navigator ตัวนี้เนี่ยนะครับของทางรถยุโรปเขาเนี่ยก็จะแนะนำในส่วนของการใส่นะครับเป็นพิกัดหรือละติจูดนะครับ ตรงนี้เข้าไปนะครับมันถึงจะ หาพิกัดในส่วนของพื้นที่ที่เราจะไปได้นะครับมันก็จะแบ่งแยกเป็นโซนนะครับโซนเอเชียโซนอะไรต่างๆให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังลิงก์นะครับ กับชุดหน้าจอด้านหลังนะครับสามารถเปิดจอด้านหลังนะครับดูนะครับแบบไฟฟ้าอันนี้คือจอหลังนะ จอด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้นะครับ แล้วมันจะเปิดแบบไฟฟ้าให้ นี่นะครับเปิดแบบไฟฟ้าให้นะครับสามารถสั่งการได้ทั้งรีโมทนะครับหรือตัวชุดหน้าจอได้เลยถ้าสั่งปิดเราก็กดตัวนี้ นี่นะครับ ปิดแล้ว นะครับผมยังสามารถเชื่อมต่อลิงก์กับตัวชุดกล้องถอยหลังนะครับ ต้องบอกว่าลูกเล่นดีมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ระบบเครื่องเสียงของเขาเนี่ยก็ดีด้วยนะครับอย่างเช่นคลื่นวิทยุ FM เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงให้ดูนะ เห็นไหมฮะนี่ผมเพิ่มเสียง ลดเสียง นะครับ ที่ตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันคือพูดง่ายว่าใช้งานได้สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับฟังก์ชันนะครับออปชันระบบเครื่องเสียงดีมากตัวนี้เนี่ยได้ระบบเครื่องเสียงของ JBL นะครับ เป็นเครื่องเสียงระบบ JBL เลยนะครับนี่นะครับสัญลักษณ์ JBL นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเถิบลงมาก็จะเป็นระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างอิสระนะครับ ลูกเล่นต่างๆเยอะมากๆนะครับเถิบมาก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องใส่นะครับแผ่น CD นะครับ DVD นะครับแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงคลื่น FM อะไรต่างๆนะครับสามารถปรับได้จากตัวตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เถิบลงมาด้านล่างสุดนะครับ เถิบลงมาด้านล่างสุดขออนุญาตเปิดไฟก่อนเนาะมองไม่เห็น เถิบลงมาด้านล่างสุดตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มขับเคลื่อน4ล้อเห็นไหมฮะ ปุ่มขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็น H4 กับ L4 นะครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับโดยทั่วไปเราก็ใช้ H4 นะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ในส่วนของตัวแรงที่ต้องการตะกุยมากๆก็จะเป็น L4 นะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะครับปรับในส่วนของตัวการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ด้วยการตั้งนะครับในเรื่องของตัวตั้งในเรื่องของการปรับ นะครับการขับขี่นะครับตามออปชันของเราเลยนะครับพร้อมกับตัดเพลากำลังระหว่างตัดเพลากลางเพลาท้ายนะครับ อันนี้อยู่ที่โหมดการขับขี่มีครบหมด แล้วก็มีระบบนะครับ ชุดถุงลมนะครับนี่เลยผมให้ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวชุดปรับถุงลมไฟฟ้านะครับปรับเป็นแบบโหมด comfort โหมดสปอร์ตนะครับสามารถปรับยกสูง นะครับ ปรับยกสูงหรือปรับต่ำลงก็ได้นะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับโหมดการใช้งานนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ ปิด นะครับยกเลิกคำสั่งในเรื่องของการ ปรับระดับสูงต่ำนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ VSC มาให้คือพูดง่ายๆว่าออปชั่นครบครัน อันนี้ผมต้องแจ้งทางคุณลูกค้าก่อนเนาะตัวนี้เนื่องจากมันเป็นรถนำเข้านะครับเป็น Land Cruiser Prado เนี่ย ออปชั่นค่อนข้างจะเยอะ นะครับผมเองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่กูรูทางด้านรถนำเข้าโดยตรงนะครับบางสิ่งบางอย่างถ้าผมรีวิวผิดไปนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยอย่างสูงเลยนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้ผม รีวิวตามความเข้าใจนะครับว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรระบบลูกเล่นอะไรนะครับเราก็แจ้งให้ตามคุณลูกค้าทราบอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะต่อมาครับบริเวณที่คอนโซลกลางนะครับก็จะตกแต่งด้วยคอนโซลลายไม้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ5 สปีด แล้วก็ตรงนี้ยังมีรีโมทควบคุมนะครับในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นนะครับพร้อมกับ ในส่วนของตัวปุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ปรับเขาเรียกปรับเบาะให้อุ่นขึ้นนะครับระหว่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับเพราะว่ารถ Land Cruiser Prado ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้ในโซนยุโรปเนี่ยนะครับมันหนาวนะครับก็จะมีปรับอุณหภูมิความร้อนนะครับสังเกตดีๆเห็นไหมมีสัญลักษณ์อุณหภูมิความร้อนให้เบาะมันอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ AUX นะครับ USB พร้อมช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้นะครับ และที่สำคัญไฮไลท์นะครับบริเวณตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีช่อง U-Box นะครับตัวนี้จะเป็นช่องแช่ของนะครับหรือช่องแช่เย็นหรือตู้เย็นง่ายๆนะครับตัวนี้ก็สามารถกดเปิดนะครับที่ตัว power mode นะครับก็จะมีแรงลมเย็นๆออกมานะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวตู้เย็นนะครับแช่ของได้โอ้โหสุดยอดมาก นะครับ แล้วก็ภายในนะครับตกแต่งนะครับด้วยคอนโซลลายไม้นะครับเห็นไหมครับที่บริเวณข้างประตูนะครับหรือด้านหน้าคอนโซลนะครับก็จะตกแต่งออปชั่นนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ต่อมาครับกระจกมองหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวตัดนะครับแสงแบบอัตโนมัตินะครับมีช่องนะครับใส่แว่นตา ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ช่องใส่แว่นตาตัวนี้เป็นในส่วนของตัว นะครับ ต้องบอกว่าเหมือน เลนมองหลังนะครับ เพราะว่า ผมดูแล้วเหมือนเลนมองหลังเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบหลังคาสลูปนะครับระบบหลังคาสลูปสามารถเปิด นะครับหลังคาสลูปได้นะครับนี่ หลังคาสลูปเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปิดหลังคาสลูป นะครับ คือพูดง่ายว่าดีไซน์ออปชั่น สุดคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวชุดม่านบังแดดนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวา นะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของตัวรถประเภท SUV ขนาดแท้นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวเจ้า Land Cruiser Prado คันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นครบครันจริงๆนะครับได้ขับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าที่สุดของ SUV แล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับตามมาเลย อันนี้ต่อมานะครับที่นั่งแถว2นะครับเบาะที่นั่งแถว2นะครับก็สามารถแยกพับได้นะครับเป็น 40-60 นะครับแล้วก็ด้านบนเพดานก็จะมีจอนะครับจอดูหนังทีวีนะครับขนาด ประมาณ 10 นิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีตัวปรับอุณหภูมิแอร์แยกระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังคือพูดง่ายว่าผู้โดยสารตอนหน้ากับตอนหลังเนี่ย แยกอุณหภูมิแอร์แล้วก็พูดง่ายว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนและที่สำคัญสามารถมีชุดเสียบนะครับหูฟังนะครับ ต่อแยกจากตัวชุด เครื่องเล่นนะครับของตัวหน้าจอข้างบนได้ด้วยนะครับแอร์นะครับตัวด้านแถว2แถว3จะเป็นแอร์ราวนะครับ หรือแอร์บนเพดานนั่นเองนะครับต้องบอกว่า คุณภาพดีมากๆต่อมาครับเบาะ นะครับสามารถปรับพับแยกได้นะครับตัวนี้ระหว่างแถว2กับแถว3นะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยแถว3นะครับเป็นปรับเบาะแบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมไปปรับตั้งให้ดูนะตอนนี้ผมปรับราบอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถเชิญนะครับเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ นี่นะครับเป็นเบาะนะครับแถว3เป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับฝั่งซ้ายนะ นี่นะครับฝั่งซ้าย ดูนะครับเป็นระบบไฟฟ้า นี่ผมเปิดแบบไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวดูตัวเบาะเด้งออกมานะครับเห็นไหมครับโอ้โหดีไซน์ของเขาทำออกมาดูสวยมากๆฝั่งขวา นะครับดูนะครับ ดูตัวเบาะนะครับมีการซ่อนหลบเก็บพับยื่นออกมานะครับดูสวยเลยนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาดีมากจริงๆนะครับมีช่องนะครับเสียบไฟบ้านนะครับ220 โวลต์ให้ นะครับอุปกรณ์ครบครันนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นช่องใส่ในส่วนของตัวชุดแม่แรงอะไรต่างๆนะครับอยู่ในนี้ครบครัน นี่นะครับ ช่องใส่ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องบอกว่าเรียนเชิญนะครับเข้ามาดูได้ นะครับหรือนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็ถ้าสนใจยังไงนะครับสะกิดเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ก็ รถดีๆคุณภาพสวยๆอยู่ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Toyota นะครับ Land Cruiser Prado นะครับตัว 3.0 TZ นะครับปี 2011 คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ